วันนี้ agenda ของเราจะว่าด้วยเรื่องการกำหนด strategy สำหรับปีหน้าเพื่อเพิ่ม net profit สิบเปอร์เซ็นต์
เกี่ยวกับเรื่องนี้ดิฉันได้ศึกษาตลาดเราพบว่า เอ่อตัวสินค้าเราปัจจุบันเนี่ยเราประสบปัญหาว่าเรามี substitution good ก็คือเอ่อกล้องดิจิตอลอะค่ะตามที่เราได้ศึกษามาเนี่ยเราจะพบว่าลูกค้าได้มีการตื่นตัวมองว่าสินค้าตัวนี้มันช่วยให้ภาพลักษณ์เขาดีขึ้นค่ะ
ถ้างั้นกล้องดิจิตอลก็จะเป็นปัญหาหลักที่อาจทำให้เราไปไม่ถึงเป้าหมายนะสิ ไหนขอดูสรุปยอดขายปีที่แล้วซิ
ตั้งแต่บริษัทเราดำเนินการมาไตรมาสแรกนะคะ ผลประกอบการของเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จนตั้งแต่กล้องดิจิตอลเริ่มมาบุกตลาดนะคะ ก็ทำให้ยอดขายของเราตกลงเพียงเล็กน้อยอะค่ะ
นี่เหรอที่คุณนำมาเสนอผม ทำให้ดีกว่านี้ไม่ได้เหรอ
อ๋อไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าเกิด present รายงานแบบอื่นนะคะ มันจะเปลืองไฟเปลืองงบประมาณมากเลยทำแบบนี้ค่ะดีแล้ว cost จะได้ไม่ over benefit นะคะ
แล้ว Market Share ของเราล่ะเป็นไงบ้าง
อืม จากเรื่องนี้นะครับท่านไม่ต้องห่วงเป็นห่วงหรอกเพราะว่ามือระดับผมแล้วเนี่ย market share ของเราเนี่ยอันดับหนึ่งเสมอมาครับแล้วก็ตลอดไปด้วย
แต่กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยกำลังลดลงไปเรื่อยๆนะคะถึงแม้ว่า Market Share เราเนี่ยจะยังเป็นอันดับหนึ่งก็ตามแล้วตัวเอ่อตัวกลุ่มผลิตภัณฑ์เราเองเนี่ยก็ยังประสบปัญหาเหมือนกันนะคะแล้วตัว เอ่อนอกจากปัญหาตัว substitution good หรือว่าสินค้าทดแทนเราเนี่ยเราก็ยังประสบปัญหาเรื่องเอ่อค่านิยมของลูกค้าที่เปลี่ยนไปคือชอบพกพาตัวของที่เป็นสินค้าเทคโนโลยีมากขึ้นมากกว่าตัวกล้องที่บริษัทเราขายอยู่ในปัจจุบันนะคะ
คุณต้องการบอกว่ากล้องฟิล์มกำลังจะตกยุคอย่างนั้นสินะ
แต่คุณก็เห็นแล้วนี่ครับว่าที่ผ่านมาผมทำยอดขายได้ดีแค่ไหนถึงแม้ตอนที่กล้องดิจิตอลจะออกมาแล้วมันจะตกบ้างก็ตามแต่แต่ตอนนี้ยอดขายลงทั้งปีเราก็สูงขึ้นนะครับ
ผมเข้าใจในประเด็นที่ฝ่าย marketing เสนอมานะ ถ้าปัญหาคือกล้องฟิล์มกำลังตกยุคจริง บริษัทฟิล์มอย่างเราจะได้รับผลกระทบในไม่ช้า ผมคิดว่าเราต้องใช้แบรนด์เดิมที่เราสร้างมานานนี้ในการออก product line ใหม่ เพราะคุณคิดว่าเราจะออก product อะไรดีภายใต้แบรนด์เรา
เป็นสินค้าใหม่แบบเป็นฟิล์มที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ได้อีกดีไหมคะ ถ่ายแล้วล้างแล้วก็เอากลับมาใช้ใหม่ได้อีกประหยัดดี จะได้ลดโลกร้อนด้วยนะคะ
ชาตินี้เขาก็ไม่กลับมาซื้อฟิล์มเราเลยสิ
เออถ้างั้นผมเสนอเป็นกล้องแบบใหม่ดีกว่าไหมครับแบบกล้องเล็กๆที่เอาไว้ไปซ่อนตามตู้เสื้อผ้าอะไรเงี้ยแบบ ให้ดีนี่ถ่ายทะลุได้ด้วยก็ดีนะครับ
เยี่ยมมาก
เราเนี่ยนะต้องเอากับผลิตภัณฑ์ที่รวบรวมสินค้าไอ้ตัวข้อดีแต่หลายๆอย่างมาเช่นแบบ เอ็ม พี สาม กล้องวิดีโอโทรศัพท์เนี้ยมารวมกัน จะดีกว่านะคะ
ผมเห็นด้วยกับฝ่าย marketing นะ งั้นคุณไปทำวิจัยเกี่ยวกับ Product ชิ้นนี้มาแล้วสัปดาห์หน้าเราจะมาคุยกันถึงความเป็นไปได้
หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป
หลังจากได้ปรึกษากับฝ่ายบัญชีแล้วสินค้าของเราเป็นดังนี้ค่ะ